สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีของคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนะคะหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ค่ะ
15 กรกฎาคมจนถึง 15 สิงหาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเดือนตุลาคมบ้างคะ ตัวตนของคุณจะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรัก และผลสรุปโดยรวมในเดือนตุลาคมของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าคุณทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีเลยนะคะจำแม่นยำมากๆค่ะ
ค่ะ
อ้อยจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณนะคะ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
มาเลยค่ะน้องปู
ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
น้องปูเป็นอย่างไรคะน้องปู
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห The Fool เลยค่ะคุณอ้อย
ค่ะลันลานะคะ
ลันลาค่ะเดือนนี้ความสบายใจจงบังเกิด
ค่ะ
แล้วก็หยิบจับอะไรก็เป็นเงินทองค่ะ4เหรียญ
โอเคค่ะ
ปู เราคบกันแล้วนะเธอเธอจะมา ไปคนเดียวได้ยังไงเธอต้องพาฉันไปด้วยสิ <laughs> The Fool เนี่ยลันลาเหลือเกินรู้สึกช่วงนี้สบายใจเป็นพิเศษเลยนะปู
<laughs> ค่ะ
เดือนนี้เป็นเดือนพันธุเป็นเดือนที่เรียกได้ว่ามีความมั่นคงเกิดขึ้นพันธุก็คือบ้านทรัพย์สินต่างๆลงมาที่เดือนนี้
ค่ะ ค่ะ
บ่งบอกว่าตัวคุณเองอาจจะมีการขยับขยายหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินเกิดขึ้นใครอยากได้รถใครอยากได้บ้านหรือใครอยากจะทำอะไรในบ้านก็จัดไปหรืออยากจะซื้อทรัพย์สินใหม่หรืออยากจะขยายอะไรก็ได้ทำ
ค่ะ ค่ะ
หรือบางคนมีการเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้เคลียร์
อืม อืม
เดือนนี้เลยเป็นเดือนที่เขามีความสบายใจ
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างคือเขาอาจจะ
อยากทำแต่ไม่ได้ทำสักที
เพราะว่ามันติดเรื่องนั้นเรื่องนี้คุณอ้อยไปแก้ปัญหาเรื่องคู่มาก็แล้วใช้ประโยคยาวๆที่เราขายก็ต่อกันไปเรียบร้อยหมดแล้วส่งไม้ต่อไปให้พฤจิก็แล้ว
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ต่างๆนานาคือก็ทำให้เขาทำอะไรไม่ได้ขยับขยายลำบากซึ่งตอนนี้มันสบายใจทุกเรื่อง
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้ตัวตอนนี้เวลาเนี้ยเขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้ว
ค่ะ
นะ
งั้นเรามาดูการงานเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
การงานของคนลัคนาราศีกรกฎค่ะ
การงานเขา Temperance ค่ะ
โอเคค่ะ
ดาวมฤตยูที่กุมอยู่ในเรือนการงานส่งผลให้การงานของคุณมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะเพราะดาวประจำเรือนการงานไปอยู่สุภะนะคะ
ค่ะ
8ถ้วยค่ะ
โอเค
นะแล้วทีนี้มันจะมีเรียกได้ว่าดาวราหูที่เพิ่งจะย้ายสดๆร้อนๆย้ายไปอยู่เรือนลาภะ
ค่ะ
ส่งผลให้มรณะลาภะมีการได้ชนิดที่ว่าบางสิ่งบางอย่างได้แบบไม่คาดคิดได้แบบไม่คาดฝัน
ค่ะ
คนที่เป็นปูนะแล้วอยู่ในเดือนนี้ส่งผลให้ได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน มองไปในเรื่องการงานทำให้ตัวคุณมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่
ค่ะ
หรือใครที่ติดต่ออะไรไว้
อืม
หรือใครที่ทำอะไรไว้ไม่คิดว่ามันจะได้
ค่ะ
ส่งไปก่อน ไม่คิดว่าเขาจะเรียก อยู่ดีเขาก็เรียก
ไม่คาดคิด
หรืออะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับคือไม่ต้องไปคาดคิดคาดฝันทำอะไรได้ให้ทำไปก่อน
ค่ะ
คือทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องไปหวังว่าเราจะได้
อืม
เดี๋ยวถึงเวลามันได้เอง แล้วโปรโมชั่นเนี้ยมีไปอีก 20 เดือนเลยนะปูเพราะฉะนั้นการงานคุณยังไปต่อได้อีกยาวนะคะ
ค่ะ การเงินล่ะคะ การเงินของคนลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้างคะ
การเงินเป็น8ไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
คือดาวราหูเนี่ยส่งผลกับตัวเขาเนี่ย เกือบจะทุกเรื่องเลยนะคุณออยเลข8 ออก2ครั้งเลย
ค่ะ
แล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะ
ค่ะ
คือจะบอกอย่างนี้ว่าดาวราหูเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะสัมพันธ์ที่มรณะ
อือฮึ
ไอ้ได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันในเรื่องการงานก็อย่างที่เล่าให้ฟัง ไอ้เรื่องการเงินก็มาขึ้น8อีก
ค่ะ
ซึ่งบ่งบอกว่าลาภะมรณะเนี่ยในเรื่องการเงินเนี่ยบางคน ทวงหนี้เก่าตามหนี้เก่ามานานมาก
ไม่ได้สักที
ไม่ได้สักทีเดือนนี้เขาอาจจะมีการติดต่อมา หรือหลังจากนี้ไป 20 เดือนคุณอาจจะได้รับชำระหนี้เก่ามาแล้วจนหมดด้วย
อืม
หรือบางคนมีการเคลียร์เรื่องเก่าๆในเรื่องการเงินแล้วคุณไม่คิดว่าคุณจะได้
ค่ะ
แล้วมันก็คือได้
อืม
หรือบางคนอยากจะขายเนี่ยอยากจะขายออกในเรื่องทรัพย์สิน ไม่คิดว่าจะขายได้ ไม่คิดว่ามันจะได้ราคา
ติดป้ายมาตั้งนานแล้วมาขายได้ช่วงนี้
มาขายได้ช่วงนี้ใช่ถึงบอกว่าเนี่ยได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันในเรื่องการเงิน
อืม
แล้ว Wheel of Fortune คือโชคลาภด้วย
ค่ะ
ตัวคุณจะมีโชคลาภในเรื่องการเงินในเดือนนี้ด้วยค่ะ
ความรักล่ะคะความรักเป็นอย่างไรบ้างคะ
พอตัวเองขายต่อไปอะ ทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกจะดีมากเลยนะ The Sun ค่ะ <laughs> คุณอ้อยดูสิ
โอเคเลยค่ะ สุดยอดค่ะ
แล้วก็ ราชินีเหรียญค่ะ
โอเค
สวยมากสวยงามมาก
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าสวยงามมาก
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวประจำเรือนปุตะ
ค่ะ
ตอนนี้ปุตะเป็นน้องปัตตนิ แล้วปุตะเนี่ยไปอยู่สุภะ
อืม
แล้วดาวประจำเรือนปัตตนิเขาเรียกได้ว่ามีดาวเกตเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิส่งผลให้เขาแก้ปัญหาชัดเจนมาก แล้วซึ่งพิมพ์เลิกใช้ประโยคนั้นมาแล้ว
ค่ะ
คือเลิกใช้ขาดเลย เพราะฉะนั้นส่งผลให้เรื่องคู่ดีขึ้นค่อยๆดีทีละนิดทีละนิด ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมาก
ค่ะ
ต้องใช้คำว่าดีมากกอไก่ล้านตัวนะ
อืม ค่ะ
เพราะว่า The Sun ออกในเรื่องคู่สุขสมหวังสมบูรณ์
ค่ะ
แล้วคนที่เรียกว่าปรับความเข้าใจกันมาในช่วงนี้ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่อยากจะมีบุตรก็มีได้
อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากจะแต่งงาน อยากจะตกลงปรงใจ มีวิวาอะไรในช่วงนี้ทำได้หมดเลย
ค่ะ
แล้วอาจจะมีเกิดขึ้นในสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยอาทิเช่น คนที่เราไปชอบเขาเขาก็หันมาชอบเรา
อ่าฮะ ค่ะ
คนที่เราแอบมองเขามาตั้งนานแล้วเขาไม่เคยมองเลยช่วงนี้เขามองเรา หรือคุณไม่คาดคิดว่าไอ้คนนี้มาชอบคุณ
ก็มาชอบเราเฉยเลยก็มาร่วงรู้ว่าชอบเราเฉยเลย
ก็มาชอบ รู้สึกว่าตอนนี้โลกเป็นสีชมพู
อืม ค่ะ
นะ ถือว่าความรักนี่ดีมากๆค่ะ
อืม โอเคแล้วผลสรุปเป็นยังไงบ้างคะ ผลสรุปโดยรวมในเดือนตุลาคมค่ะ
คุณ
ดีครบทุกอย่างนะ
The Sun มี2ใบ
ออกหมดเลยนะโอ้โอ้
<laughs> คุณโปบ้านคุณอยู่ไหนเนี่ย
ค่ะ
<laughs> เราคบ
รัดมากค่ะ
คุณคบกับดิฉันแล้วนะคะคุณยังไม่ให้ที่อยู่ที่บ้านเลยนะคะแล้วก็5ดาบค่ะ
โอเคค่ะ
คุณไปทำให้ใครเขาร้องไห้เสียใจอย่าบอกนะว่าเป็นพิมพ์อ่ะ <laughs> จะบอกอย่างนี้ว่าคุณการงานคุณอ่ะคือตัวคุณสบายใจอยู่แล้วเปิดมาก็สบายใจลันลาเดอะฟูนะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองการงานก็ดีมากมีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดบทสรุปยังเป็น
<laughs> อือฮึ ค่ะ ค่ะ
The Sun
ค่ะ
สุขสมหวังสมบูรณ์มากๆในเดือนนี้แล้วเป็นเดือนแห่งความมั่นคงด้วยก็คือพันธุนะ
อืม อือฮึ
การเงินมีโชคลาภมีทุกสิ่งทุกอย่างบทสรุปยังเป็น The Sun
ค่ะ
แล้วจะบอกว่าแต่มีรายจ่ายนะรออยู่ปลายเดือนไม่เป็นไรคุณนะมีจ่ายอยู่แล้วนะมันนิดหน่อยน้ำจิ้มนะส่วนเรื่องความรักนี่สุขสมหวังยกกำลังสองคุณอ้อย The Sun ออกถึง2ใบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักใครที่คิดอยากจะมีบุตรก็สามารถมีได้
ค่ะ
ใครที่คิดจะแต่งงานในช่วงนี้ดีมากๆถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่
ค่ะ
แล้วคนที่ยังไม่มีคู่จะมีคู่แบบไม่ทันตั้งตัว
อืม
ชนิดว่าสายฟ้าแลบเลยแหละ
ค่ะ
นะคะ
โอเคก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมาย
ค่ะ
ในเดือนตุลาคมนี้นะคะโอเคเราสองคนเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอ้อยแป๊บๆนี่จะหมดปีแล้วนะ
ค่ะ เร็วมาก
อือฮึ
นี่ก็จะเข้าช่วงไตรมาสสุดท้ายที่จะเริ่มปีใหม่อีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้อ้อยนึกถึงปีที่แล้วที่เราทำกล่องดวงที่ว่าเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของปีนี้ปี 2563 ที่ผ่านมา
ใช่ ค่ะ
ได้รับผลตอบรับดีมาก
ใช่แล้ว
ใช่ไหมคะ ก็เลยต้องมีการทำต่อไป
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีสิ่งที่ดีกว่านั้นเกิดขึ้นคือมันถูกลง
อ่าฮะ ใช่
เพราะว่าเป็นโบนัสพิเศษให้กับคนดู
ใช่ อืม
คือคุณให้การตอบรับดีมาก แล้วมันก็เป็นผลที่ดีมากที่เกิดขึ้นกับการดำเนินชีวิตของคุณ ก็เลยปรึกษากับอาจารย์พิมพ์ว่า เฮ้ย ถ้างั้นเราทำเป็นเข็มทิศดวงชะตาของปี 2564 ขึ้นมาอีกดีไหม แต่ว่าราคาก็ปรับลงให้คุณจับต้องได้ง่ายขึ้น
ใช
ใช่ไหม
่
ก็คือว่าจะเป็นดวงของแต่ละคนในแบบตัวคุณเลย คุณเกิดลัคนาอะไรราศีอะไรเวลาอะไร แล้วแต่ละคนก็จะมีดวงดาวที่แตกต่างกัน ดาวจันทร์ของคุณอยู่ในลัคนาอะไร ดาวอังคาร ดาวศุกร์จะมีบอกหมดเลย ตัวตนของคุณเป็นแบบไหน
ค่ะ
ลักษณะนิสัยของคุณเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีรายละเอียดของแต่ละเดือนว่าจะมีดาวอะไรเคลื่อนย้ายโคจรแบบไหนบ้าง แล้วทำให้ส่งผ่ลอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณในแต่ละเดือนบ้างอย่างละเอียดแบบของคุณโดยตรง
ใช ใช่
ถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านเดียวกันจะเอามาดูด้วยกันนี้ได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะอันนี้จะเป็นแบบของใครของมัน
ใช่ค่ะ
นะคะ ราคาที่เราคุยกันว่าให้คนจับต้องได้ง่ายขึ้นดีไหม
อ่าฮะ
เหมือนมีอาจารย์พิมพ์ไปนั่งดูดวงให้ที่บ้าน
ใช่ค่ะ
นะคะ ดูดวงให้เป็นในแบบของคุณเลยเนี่ย ราคาเท่าไหร่ เฉลี่ยออกมาแล้วเหลือเดือนละประมาณ 82 บาท
ใช่แล้ว
82 บาทต่อเดือน เท่ากับว่าวันหนึ่งไม่ถึง 3 บาทเลย
ใช่ค่ะ คือเราพยายามจะลดต้นทุนเพื่อให้เหมาะกับสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยเนาะเพราะว่าปีที่แล้วเราทำ
นะคะ อ่าฮะ ใช่
1,890 บาทรู้สึกว่ามันแพงไปหน่อยเราอยากให้แฟนสถานีโหราศาสตร์เนี่ยได้มีการวางแผนชีวิตจะได้ไม่ผิดพลาดช่วงเวลาไหนควรลุกควรนั่งควรวิ่งควรนิ่งควรอะไรก็แล้วแต่
ใช่ ควรวิ่งควรหยุดควรชะลอหรือว่าจะควรอะไรก็แล้วแต่
ใช
จะเป็น่แนวทางการดำเนินชีวิตให้คุณได้ไปต่อได้ง่ายๆไม่ต้อ่งต้านกระแสลมเราไปตามกระแส
ใช ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็เลยจัดทำเป็นเล่มหนังสือแบบไม่มีกล่องดวงคุณอ้อยเป็นแค่เล่มหนังสือขึ้นมานะคะแต่ในนี้จะมีบอกทุกเดือนเลยตั้งแต่มกราถึงธันวา
นะคะ ค่ะ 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 ของปี 2564
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
นะ
ว่าแต่ละเดือนควรจะต้องทำอะไรบ้าง
ใช่แล้วคุณรู้ไหมอันนี้บอกเลยนะว่าเดือนมกราคมเนี่ยดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเสาร์
ค่ะ ค่ะ
ยกเข้ามาอยู่ในลัคนามังกร
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
แค่เดือนหนึ่ง ตัวคุณจะเป็นอย่างไรคนลัคนาธนูดาวไปรุมกันอยู่ในเดือนการเงินนะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
คนลัคนาพฤศจิ ดาวไปรุมกันอยู่ในเรือนศาสตร์ชะ คนลัคนาตุลดาวไปรุมกันอยู่ในเรือนพันธุแค่3ลัคนานี้ คุณจะมีอะไรเกิดขึ้นในเดือนหนึ่งของปี 2564
คือมันมีการเดินทางของดวงดาวมันหลายอย่างมากแล้วก็
ใช่แล้ว
มีการมารุมอยู่ในเนี้ยในดวงเดียวกันเนี้ยแล้วมันทำให้เกิดส่งผลกระทบกับชีวิตคุณค่อนข้างมากขึ้น
ใช่
นะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างตัวนี้จะบอกคุณเลยในแบบของคุณ
พิมพ์ ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์ถึงได้บอกว่าถ้าคุณมีการวางแผนถ้าคุณรู้ว่ามกราคุณจะเป็นแบบนี้รีไว้กลับไปคุณมีการวางแผนตั้งแต่ตุลา
ค่ะ
มกราคุณมีอะไรมีความสำเร็จในชีวิตแน่นอน
ค่ะ
พิมพ์บอกไว้เลยนะคะในเดือนต่อๆไปมันจะมีการเซอร์ไพรส์แบบนี้อีกไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในเดือนนี้จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเข็มทิศชะตาชีวิตเนี่ยนะมันมีอยู่จุดหนึ่งที่บ่งบอกเลยว่าดาวเดินไปยังไงก็แล้วแต่แต่เมื่อถึงเวลาเปลี่ยนคุณเปลี่ยนจงเปลี่ยนอย่าฝืนแรงลมจงฟังเสียงลมจงทำตัวให้ตามลมเมื่อลมเปลี่ยนทิศ
ค่ะ
คุณจะได้เจอคนคนหนึ่งซึ่งคุณเองก็รู้จักดี พิมพ์บอกเลยว่าคนคนนั้นน่ะคือคุณคนใหม่ในปี 2564 ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนสนใจราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
990 บาทบวกค่าขนส่ง60 บาทเป็น 1,050 บาทใช่ค่ะ
ค่าส่งเป็น 1,050 บาท เท่ากับว่า990 บาทค่าส่ง60
ค่ะ
บาททั่วประเทศ
ค่ะ
นะคะกี่วันได้คะถ้าเกิดว่าสนใจเลยจะสั่งจองเลยเนี่ยเราได้เลยไหมคะ
ประมาณ 20-25 วัน
20-25 วันเพราะอะไรเพราะไม่ถึงต้องใช้เวลาเพราะว่าเราต้องเอาวันเดือนปีเกิดของคุณเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณมาคำนวณแบบละเอียดให้คุณเพื่อตัวคุณโดยตรงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ทำไว้ก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้เวลานิดนึงประมาณ3สัปดาห์เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นก็จะได้เล่มนี้ ส่งไปให้คุณที่บ้านนะคะเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของคุณในปี
ค่ะ
2564 ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็อ้อยฝากนิดนึงค่ะสำหรับคนที่ต้องการจะสุขภาพดีต้องการลดน้ำหนักที่ว่าสลิมมีคือได้รับการตอบรับดีมากๆตอนนี้อ้อยจัดโปรโมชั่นสำหรับคนที่ดีท็อกซ์อย่างเดียวสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักและบล็อกป้องกันไขมันป้องกันแป้งแล้วก็ชุดที่3สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักเป็นพิเศษขี้เกียจออกกำลังกายแล้วก็
ค่ะ
อ้วนมานานมากเริ่มมีผลกับปัญหาสุขภาพอ้อยมีชุดโปรโมชั่นเด็ดๆ3ชุดนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันใน LINE แอด Slim Me Thailand นะคะอ้อยจะให้รายละเอียดค่ะ
ค่ะ
เราสองคนก็มีอะไรดีๆแบบนี้ส่งให้คุณเรื่อยๆเลย
ค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ